ไอ้ไม้ แกมาทำอะไรอะ
พาพ่อแม่มากินข้าวไง
ฮะ ที่ร้านฉันเนี่ยนะ
เออดิ ป้ามา
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
มาแล้ว มาทั้งบ้างเลยมาเป็น family สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เชิญครับเชิญครับ
ไปป้ามาป้า
เฮีย หยุดเกาไข่
เอาหมูขังอะ อยู่เกาก็อะไรอยู่เกาก็อะไร โอ้โห
จะรับอะไรดีครับ
มีอะไรแนะนำจัดมาเลยจ้ะ
หนูแนะนำเป็นแกงเขียวหวานไข่พะโล้แล้วก็น้ำพริกอ่องสูตรเด็ดของทางร้านค่ะรับรองว่าอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะ อีหนูคงนี้พูดจาเก่งด้วยนะ
จะโอนะป้าไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียวนะยังปาก
อะไรวะ ปากอะไรปากอะไร ปากก็ออกจะสวยนะ
หวาน
หวาน หวานครับหวาน
เปล่าค่ะคุณแม่
งั้นเอามาทั้งหมดเลยจ้ะแยกเป็นกับข้าวมาเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ไม่ เพื่อนแกคนนี้เนี่ยขยันจริงๆเลยนะน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างรู้ไหม แล้วเนี่ยนะพี่ๆแกได้ดิบได้ดีก็เพราะความขยันเนี่ยแหละ
ใช่แล้ว หรือต้องตั้งใจให้มากๆนะพอลือเรียนจบขึ้นมาเนี่ยนะอาม่าเนี่ยเขาก็จะไล่หมกห่วง
ป้าอาม่ายังสบายดี
ว่าหมายความว่าอีจะได้รีใจไงที่หลังเนี่ยได้ดิบได้ดีเป็นหมงเป็นหมอ
หน้าอย่างอัวเนี่ยนะจะเป็นหมอ
ก็หน้าอย่างแกนั่นแหละเหมาะที่จะเป็นหมอที่สุดแล้วแล้วเรียนจบมานะก็มีงานทำแล้วก็มีคนนับหน้าถือตาแล้วก็ออกมารักษาป้ากับอาม่าได้ด้วย
โอ้ยมา พูดเลยไม่ดูหัวสมองลูกชายตัวเองเลย
ก็ พยายามเขาสิพยายามอ่ะ
อัวอ่านหนังสือทุกวัน อัวมีความฝันที่ยิ่งใหญ่
ความฝันอะไร
อัวจะเป็นนักมายากลระดับโลก
โอ้ มายากลระดับโลก อ๋อที่มันมีเพลงนี้ใช่ไหมตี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 
ตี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 
ตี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  ตีตี
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ